Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมประจำปักษ์แรกกรกฎาคม 1-15 กรกฎาคมนะคะ ความรักคนโสดคนมีคู่คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ชาวราศีกุมทั้งหลายจะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการทำนายโดยรวมเนาะไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัวอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่จะมาฟังคำทำนายไฮขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะใครนะคะที่มีลายเก่าไฮอยู่ต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะลายเก่าไฮไม่สามารถเข้าได้แล้วนะคะไฮจะแปะลิงก์ลายใหม่ทิ้งเอาไว้ด้านล่างนะคะแอดแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาใหม่ได้อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคค่ะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าสถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมทั้งหลายประจำปักแรกกรกฎาคมนะคะชาวโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง Devil สามเหรียญ The Hangman แล้วก็ Wheel of Fortune สำหรับคนโสดนะคะคนโสดไฮมองว่าใครหลายๆคนณที่นี้อาจจะเพิ่งโสดนะคะอาจจะเพิ่งผิดหวังกับความรักมาหรือว่ามีปัญหากับรักครั้งเก่าอยู่นะคะยังไม่สามารถที่จะลืมเรื่องราวเก่าๆได้หรือมีภาระต่างๆที่มันมีความผูกพันกันอยู่นะช่วงนี้คนโสดยังไม่พร้อมที่จะมีใครแล้วก็ยังไม่มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณดูเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณอยากจะพยายามพัฒนาตัวเองอยากจะพยายามเรียนรู้กับตัวเองคนที่เข้ามาหาคุณคุณก็อยากจะคุยกันในเชิงแค่ความรักความรู้สึกแบบผิวเผินยังไม่กล้าที่จะตกลงปรงใจยังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงยังไม่กล้าที่จะเลิกการเป็นโสดหมายความว่ายังไม่กล้าเปิดใจให้กับใครเพราะมีความรู้สึกว่ากลัวค่ะกลัวจะมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยโอเคเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นการเว้นระยะห่างของความรักช่วงนี้คนโสดบอกได้เลยว่ายังไม่มีโอกาสจะเจอรักครั้งใหม่นะคะช่วงนี้อยากจะอยู่กับตัวเองแต่ถามว่ามีคนเข้ามาคุยไหมมีคนเข้ามาคุยแบบผิวเผินเรื่อยๆเลยนะคะเป็นการคุยที่มันยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ตัวคุณเองก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับใครด้วยเหมือนกันเนื่องจากว่าอาจจะมีปัญหากับเรื่องราวรักครั้งเก่ามาหรือว่าตกอยู่ในสภาวะที่ยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะแต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปได้ดีมากขึ้นกว่านี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นแต่ในลักษณะนะคะเป็นความโสดแบบตัวเองประคองความสัมพันธ์ของตัวเองซะมากกว่านะคะมีความสุขกับตัวเองไม่ได้มีความสุขกับคนที่เข้ามาเนาะคนโสดช่วงนี้มีคนเข้ามาคุยไหมมีคนเข้ามาคุยนะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับรักใครสักเท่าไหร่ยังกลัวความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นความสัมพันธ์ซับซ้อนความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคความสัมพันธ์ที่ยังไม่เปิดใจกันทั้งคู่นะช่วงนี้มีความสุขกับตัวเองแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะรักใครนะคะ อ่ะมาดูสถานการณ์ต่อไปกันซิสถานการณ์ต่อไปเป็นสถานการณ์ของคนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีกุมช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กถือดาบ 5ถ้วย 7เหรียญ แล้วก็ The Fool สำหรับคนที่เป็นคู่รักกันนะคะ ช่วงนี้ปักแรกกรกฎาคมนี้ใครที่มี plan อยากจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ หรือว่าอยากจะมีการเดินทางมาหากัน ใครที่อยู่ระยะทางที่ไกลกันมีโอกาสได้เดินทางมาหากันนะคะ และใครที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันเนาะ เปิดหูเปิดตาท่องเที่ยวนะคะ ด้วยกันมากขึ้น ช่วงนี้อาจจะงอนกันบ่อยนิดนึงนะคะ ชาวราศีกุมคุณกับคนรักของคุณอาจจะงอนอาจจะคุยกันแล้วไม่ค่อยถูกใจกันสักเท่าไหร่นะคะ มีเรื่องราวต่างๆ คุยกันนิดๆหน่อยๆก็ทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันในที่นี้ก็ไม่ได้เชิงกับว่าทะเลาะกันแบบรุนแรงมากนัก เป็นการงอนกันเป็นการคุยกันไม่เข้าใจแล้วบทสุดท้ายนะคะ ก็มีคนรักของคุณเนี่ยแหละค่ะชาวราศีกุมที่จะเป็นฝ่ายง้อคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะง้อคุณพอสมควรเนาะ และช่วงนี้ดูเหมือนกับว่าคุณเริ่มอยากจะปรับตัวให้มันเข้ากันได้มากขึ้น พยายามปรับเปลี่ยนปรับปรุงนิสัยส่วนตัว หรือว่าปรับปรุงความรู้สึกต่างๆในอดีตที่ผ่านมา ที่เราอาจจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆก็ทะเลาะกันไฮมองว่าคุณกำลังที่จะพยายามปรับตัว เพื่อทำให้คนรักของคุณมีความสุขกับคุณมากขึ้นเนาะ ช่วงนี้ระวังอย่างเดียวนะคะ ชาวราศีกุมระวังการงอนกันระวังการคุยกันไม่เข้าใจนะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณกับคนรักคุณก็ค่อนข้างที่จะลงตัวแฮปปี้มีความสุข มีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยว มีเกณฑ์ได้เดินทาง มีเกณฑ์ได้มาพบกันค่อนข้างบ่อยนะคะ ช่วงนี้อาจจะหมดเงินไปกับการท่องเที่ยวด้วยเนาะ แล้วก็งอนกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้มีเรื่องอะไรร้ายแรงมากนัก เรื่องมือที่3ก็ไม่มีนะคะ ชาวราศีกุมไม่ต้องกังวลใจเลยเนาะ เป็นแค่อารมณ์งอนกันปอบเฉยๆ โอเคค่ะ มาดูสถานการณ์ต่อไปซิสถานการณ์ของคนมี ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ราชินีถือไม้เท้า The Moon The Sun The Hierophant สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีกุมทั้งหลาย ช่วงนี้มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ความสัมพันธ์จะชัดเจนมากขึ้น ใครที่คุยกันได้มาสักระยะหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เป็นในลักษณะแบบไหน อาจจะมีเกณฑ์มีโอกาสได้ขอเป็นแฟนนะคะ หรือว่าถึงขั้นขอเป็นแฟนเสร็จปุ๊บ หรือว่ามีการคุยกันเรื่องการแต่งงานกันเกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้เนาะ ความสัมพันธ์ของคุณช่วงนี้ชาวราศีกุมทั้งหลาย มีเกณฑ์ที่จะชัดเจนมากขึ้นนะคะ มีโอกาสได้คบกันนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับรู้มากขึ้น หรือว่าคนในสังคมของคุณได้รับรู้มากขึ้นได้คบกันแบบเปิดเผย ได้คบกันแบบเปิดตัวมากขึ้น สมกับความหวังที่เรารอคอยนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนต่างๆ นานาที่ผ่านมาเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาวางเราไว้ในจุดๆไหน ณ วันนี้นะคะ 1-15 กรกฎาคมนี้มีเกณฑ์ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะสำหรับชาวราศีกุมว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่นะคะ ในสถานะที่มันยังไม่รู้ว่าเขาวางคุณไว้ตรงไหนณ ในที่นี้นะในจุดนี้ก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ เริ่มมีความชัดเจนเขาเริ่มเปิดใจมากขึ้นที่จะสานสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็อาจจะมีการเปิดตัวไม่ว่าจะเป็นในโลกออนไลน์หรือในโลกแห่งความจริง อาจจะพากันไปสังสรรค์พบเจอกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงในสังคม อารมณ์ประมาณนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนาะช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ปรึกษาได้คุยกันมากขึ้น ได้รับรู้สิ่งต่างๆที่คุณเองไม่เคยรู้ในมุมเก่าๆของเขานะคะ ช่วงนี้ได้คุยกันนะช่วงนี้ได้คุยกันมากขึ้น ได้ปรึกษาหารือมีความสุขมากขึ้น มีเกณฑ์มีความสัมพันธ์ที่จะชัดเจนมากขึ้น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนสถานะเป็นแฟน หรือมีโอกาสได้ขอแต่งงานกันเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีกุมถือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วกำลังจะชัดเจนเนาะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะสมหวังกับความรู้สึกกับคนคนนี้ค่อนข้างมากอยู่พอสมควรเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์ค่ะกด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ LINE Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะเพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าสำหรับ LINE นะคะไฮก็ต้องขออภัยเนาะตอนนี้ไฮได้แปะลิงก์ LINE ใหม่ทิ้งเอาไว้ด้านล่างแล้วนะคะ สามารถกด add เข้ามาเพิ่มเพื่อนกันได้เลยเนาะโอเคค่ะ ใครที่ไม่ได้มีเวลาเข้ามาฟังใน YouTube แบบนี้อย่าลืมเข้าไปกดติดตามใน Instagram นะคะ หรือว่าในแฟนเพจ Facebook ไฮจะทำดวงรายวันหรือว่า pick a card ดีๆ โพสต์เอาไว้ใน 2 ที่นี้นะคะ ก็เข้าไปอ่านไว้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวันกันได้เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ชาวราศีกุม ขอบคุณค่ะ